พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอาจารย์คมนะครับ ได้มาจุดธูปขอโชคขอลาภจากแม่นางกวักนะครับ เป็นนางกวักนะครับ นางกวักงาช้างครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นนางกวักของหลวงปู่รูปใดนะครับ แต่ว่าตามที่เบิ่งถ้าบ่แม่นของหลวงพ่อเดิมก็เป็นของหลวงพ่อท่านค่ายนะครับ หลวงพ่อใดก็ศักดิ์สิทธิ์คือกันนะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้จุดธูปขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ธูปไหม้ได้อยู่ที่สองตัวอยู่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตัวที่สามสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ส่วนคนที่ถามทะเบียนรถคันใหม่ของสายัณห์วันรุ่งมานะครับ ทะเบียนรถคันใหม่เพิ่นกะคือ กอไก่ขีดครับ 0607 พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ หาผู้ใดอยากเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ เสี่ยงเบอร์ <laughs> กะซื้อได้ครับ ตามนี้พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมักทะเบียนรถคันใหม่นี่ครับ กขีด 0607 นะครับ มิตซูบิชินะครับ Xpander นะครับ Xpander นะครับ Xpander ตัวใหม่ล่าสุดกะเกือบล้านพี่น้องนะครับ เอาบางคนกะว่าทะเบียนรถตัวใดก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่คือป้ายแดงอยู่พี่น้องครับ ป้ายแดงอยู่ กขีด 0607 ครับ ติดไว้แล้ว สายัณห์วันรุ่งเพิ่นติดไว้ครับ หาไปใสมาใสพ่อบ่ให้ตำรวจลัดเนี่ย ผู้ข้าเจ้าฮู้จักสายัณห์วันรุ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งธูปต่อครับ ธูปของนางกวักครับ งาช้างแกะนางกวักนะครับ บ่แม่นของหลวงพ่อเดิมก็น่าจะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นครศรีธรรมราช หลวงพ่อเดิมก็อยู่นครสวรรค์นะครับพี่น้อง โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภาอาองค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง งามรูปงามใจ งามทั้งวาจาสูงส่ง ชวนให้พะวง งวยงงตะลึงจัง พี่น้องครับตอนนี้ออกมาแล้ว2ตัวครับข้างบนเป็นเลข4แล้วก็ ข้าง กลาง <laughs> ตัวกลางนี่เป็นเลข2ครับเดี๋ยวรอเบิ้งเลขตัวสุดท้ายครับ งามรูปคิ้วคันสอนคน ตางอนแก้มเป็นสีนวลปลัง เสียงนางดังเสียงระฆัง ซึมซาบเหมือนมนต์สั่งใครฟังลงกลับมาชม เรื่อง ลือไกลหญิง และชายนิยม จำว่าได้ <laughs> เพลงนางกวักมหาเสน่ห์ครับตอนนี้กำลังขอพรจากแม่นางกวักอยู่ เอาออกมา3ตัวตรงเด้อ แม่นางกวักนะครับเอาแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับพี่น้องยังมีเวลาซื้อท่าน <laughs> เบิ่งคลิปนี้กะ อย่าไปคิดอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อครับ คิดว่าบ่มีคลิปถ่ายฝนมันตกกะถ่ายคลิปขอเลขขอหวยขอโชคขอลาภนำแม่นางกวักเพิ่นซื่อๆเสน่ห์เมตตามหานิยมหญิงชอบชายชมทั่วทั้งภาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญญาหนุ่มสาวยามความรักโรยรา ออกมาแล้วพี่น้องครับเบิ้งคักๆครับ421ครับ421ครับแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับจาก ง่าแกะ แม่นางกวักนะครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา คลิปนี้ก็เสียไว้สำนีนะพี่น้องเด้อครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมครับวิจารณญาณในการชม มันฝนยังตกอยู่พี่น้องครับถ่ายงานให้พี่น้องเบิ้งว่าท่านได้ตอนนี้ เลยถ่ายอันนี้ให้พี่น้องเบิ้งก็แล้วกัน พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บยะสได้ความไข่ยะสิมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับแม่เพิ่นให้แล้วครับแม่นางกวักเพิ่นให้มาแล้วครับ421นะครับ421พี่น้อง จานคมบ่มีเงินซื้อดอกถ่ายพี่น้องเบิ่งซื้อ <laughs> แต่พี่น้องกะ อย่าไป <laughs> ซื้อเด้ออย่าไปซื้อหลายเด้อซื้ออยู่จะไปซื้อหลายครับ เอาไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ